ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า วันนี้ก็เอาภาพนะคะที่บันทึกเอาไว้เมื่อครั้งที่ไปดู FC TOKYO กับคาวาซากิฟรอนทาเล่มาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลย
ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อีฉันก็อยู่ที่ Ajinomoto stadium นะคะ ทุกคนซึ่งสนามนี้นะคะก็เป็นทั้งสนามเหย้านะคะของทีมโตเกียวเวอร์ดี้แล้วก็ FC TOKYO นะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะเป็นแมตช์ที่เรียกว่าคลาสสิกสุดๆ อีกหนึ่งแมตช์นะคะของ J-League นะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ สนามแห่งนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นสนามเหย้าของ FC TOKYO นะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ เปิดบ้านเจอกับฟรอนทาเล่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นทามากาวะกลาซิโกนะคะ ทุกคนก็คือเป็นแมตช์คลาสสิกนะคะสองทีมนี้นะคะสองจังหวัดนี้เนี่ยอยู่ห่างกันมีแค่แบบแม่น้ำทามะกั้นระหว่างสองจังหวัดนี้เท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ คนดูเยอะแน่นอน เพราะว่าเห็นข่าวในฟีดข่าว Facebook แวบๆนะคะ ทุกคนว่าเอ่อทางเอ่อทางอะไรนะ ทาง FC TOKYO นั่นแหละ เขาอะขอแบบขนส่งเพิ่มเว้ยว่าให้เพิ่มเที่ยวรถได้ไหม เพราะว่าวันนี้เนี่ยแฟนบอลมาเยอะมากแน่ๆ ก็คืออยากจะให้แบบมีการแบบว่ารองรับนะคะสำหรับแฟนบอลในวันนี้นะคะ ทุกคนดิฉันพูดไปก็เช็ดน้ำมูกไป วันนี้อากาศเย็นนะคะ เมื่อวานร้อนมากแล้ววันนี้เย็นแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝนตกอีกต่างหากนะคะ ก็คือ นั่นแหละ แต่ว่านะคะทุกคน ก็เอ่อฝนโปรยปรายนะคะ ก่อนเกมตอนนี้ก็คือใกล้จะเริ่มเกมแล้ว เมื่อกี้ตอนเข้ามานะคะ ก็มีแข่งของ ยู สิบสอง ของ FC TOKYO ด้วยคือให้เด็กมาเล่นสนามจริงสนามใหญ่นะคะ ทุกคนแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่เกมแล้วนะคะสำหรับ FC TOKYO แล้วก็คาวาซากิฟรอนทาเล่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะอีฉันแฟน แฟนมารินอสนะคะ แต่ว่าเรา เราจะเป็น นาตาชาโรมานอฟนะคะ เราจะเข้ามาเชียร์น้องรักของเรานะคะ เคตะเอนโดนะคะ เบอร์ ยี่สิบสอง แห่ง FC TOKYO นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเกมนี้จะจบยังไงนะคะ แล้วก็น้องชายอีฉันที่อีฉัน love สุดๆเนี่ยจะได้ลงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในเกมนี้มีของมาแจก มีของมาแจกกับทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าจะมาแจกยังไงเล่นเกมอะไร เดี๋ยวอันนี้เรามาคุยกันอีกทีนึงนี่ เป็นถุงผ้าของ FC TOKYO นะคะ ทุกคนใครที่สนใจก็รอติดตามกิจกรรมการเล่นเกม ผ่านทางช่องอีฉันได้เลย เจอกัน โอเค ไปดูบอลละบาย
And now the starting lineups. First, Kawasaki Frontale. Goalkeeper Number ninety-eight, Ryo
ของเขาก่อนของเขาก่อน
Yuki Yamamoto. Number ten, Ryota Oshima.
วันนี้นะ จะลงหรือเปล่า
Number forty, Yasuto Wakizaka. Forward.
นี่โดนโหลั่นสนาม จะบ้า โอ้
ฟอนตาเล่นะก็แบบว่าโหเลยครับ
ทุกคนสรุปว่า เอนโดเคตะ เอนดะเคโตะ น้องชายที่อีฉัน love ไม่ได้ลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เออซื้อตั๋วมาแล้ว ดูต่อแล้วกันนะ อยากรู้เหมือนกันว่า เออกลาซิโก้จะเป็นยังไงนะคะทุกคน ตอนนี้กำลัง You Never Walk Alone กันอยู่ ทุกคน ยังไม่หมดเวลานะ นาทีที่แปดสิบโดยประมาณนะคะ อีฉันก็ขอจรลีออกจากสนามนะคะ เพราะว่า <laughs> ลูกสามมาแล้ว แล้วก็คุยกันอยู่ตะกี้นะคะว่า เออ ถ้าสามศูนย์เมื่อไหร่แล้วก็ไปกันเลยดีกว่า สามศูนย์จริงๆนะคะ โดนละ นี่ก็คือเป็นการเริ่มทริปนะคะ แล้วคืออะไร มันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะ เพราะว่า คาบ้านนะคะทุกคน เกมแรกที่มาดูก็คือคาบ้านไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมีไปดู ทีมรักของอีฉันด้วยนะ เออ น่ากลัวเหลือเกิน ก็วันนี้นะคะ เอ่อ บรรยากาศก็คือคนแบบเต็มสนามมากนะทุกคน แล้วแบบ คือคนเยอะมากนะคะ แล้วก็ เอ่อแฟนของทั้งสองทีมก็คือมากันเยอะนะคะ วันนี้อย่างที่บอกอีฉันก็มานั่งฝั่งของ เอฟ ซี Tokyo นะคะ เพราะว่า อีกทีมหนึ่งที่มาก็คือฟอนทาเล่เนาะอันนั้นไม่นั่งอยู่แล้ว แล้วก็เออก็เลย มาลุ้นมาเชียร์นี่นะคะเคตะเอนโดนะคะแต่ว่าวันนี้คือผิดหวังมากนะคะ ไม่มีชื่อเป็นตัวจริง แล้วก็ไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองนะคะ ตอนแรกก็ลังเลว่าจะอยู่ต่อหรือว่า จะกลับ แต่ก็เออ นั่งให้มันสมกับเป็นค่าตั๋วหน่อยแล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เออมันเป็นดาร์บี้ของแม่น้ำ อะไรวะจำชื่อไม่ได้ละที่มาเป็นแม่น้ำเออนั่นแหละ นะคะมันเป็นดาร์บี้แมตช์ด้วยนะคะ เราก็เลยโอเคอยู่ต่อนะคะเราก็เกมวันนี้ก็เขาเหมือนเขาเขารู้ รู้ทางกันนะแล้วก็แบบ เกมรับ เกมบุกก็คือ เอฟ ซี โตเกียวก็คือ ทำได้แต่ว่าไม่ดีพอที่จะเป็นสกอร์นะคะ แล้วก็ครึ่งแรกเท่าที่ดู ของฟอนตาเล่นี่ก็คือ บุกมาตลอดนะคะส่วนใหญ่จะขึ้นทางด้านซ้าย นะคะแล้วก็ในที่สุดก็ได้ประตูนะคะ ก็มาแล้วลูกหนึ่ง ลูกสองนะคะ แล้วก็จนกระทั่งลูกสามเมื่อกี้นะคะ ซึ่งยังไม่รู้นะว่าจบเกมจะจบเท่าไหร่ เอฟ ซี โตเกียวจะได้ประตูไหมหรือว่าทางฟอนตาเล่จะได้ประตูเพิ่มนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูสกอร์ถัดไปนะคะทุกคนแล้วก็ เอ่อ อะไรวะ ก็ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือ สถานการณ์ของ เจลีก วันนี้นะคะทุกคน อ่ะนี่เดี๋ยวให้ดู อ่ะก็ จะลากันไปด้วยบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ก็บรรยากาศของดิฉันเองนะคะเพราะว่า เราจะกลับแล้ว นะคะก็ทิ้งท้ายนะคะคลิปนี้นะคะก็คือ no Keita Endo no party ไปละบาย